กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากเลยทีเดียวครับ เมื่อเพจอีซ้อขยี้ข่าวอีซ้อออกมาเปิดประเด็นเรื่องชาวบ้านอีกแล้วครับว่า เตรียมขอบตาดำคุณไสยบวกความรักบวกคบชู้บวกนักร้องดัง 11 เดือน 3 68 20 นาฬิกาพร้อมบอกด้วยนะครับว่าสอเล่านิทานไม่เป็นเหมือนเพจอื่นๆ ของสอคือเรื่องจริงล้วนๆแล้วข่าวนี้ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเตี้ยมาก ซึ่งต่อมาครับก็มีการโพสต์อีกนะครับว่าอดีตผัวแฉยับถูกอดีตเมียอินฟูชื่อดังนอกใจแอบไปกินแซบนักร้องดัง จนทำให้ต้องสวมคอนเวิร์ตปิดฉากครอบครัวสุขสันต์และจบลงที่การหย่าร้างของทั้งสองฝั่ง แต่ที่มันพีคคือทางอดีตสามีเพิ่งมารู้เรื่องทั้งหมดเมื่อตอนที่ครั้นเป็นข่าวดัง แม้เรื่องนี้จะผ่านมาได้สักพักใหญ่และหายไปจากหน้าสื่อ แต่เบื้องลึกยังคงเคลียร์ไม่จบ เพราะอดีตสามีอ้างว่าตนเองถูกหลอกให้เซ็นใบหย่ากับภรรยา แต่ก็ยังคบหาอยู่กับอินฟูสาวแบบปกติ จนทำให้นักร้องดังไม่พอใจ ตามไปข่มขู่ต่างๆนานา จึงทำให้รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย อีกทั้งเจ้าตัวไปเจอหลักฐานสำคัญหลายอย่าง เกี่ยวกับอดีตเมียตัวเองและนักร้องที่ช่วยกันสวมเขาให้เขามาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ติดในบ้าน หรือคลิปกล้องหน้ารถ รวมถึงรูปคู่ของทั้งคู่ที่ถูกทำพิธีมัดติดกับสายสิญจน์ลงอาคมสลัก รักกูหลงกูซุกไว้ในห้องพระที่บ้าน แต่ที่มันช้ำใจหยามเชิงชายต้องลุกขึ้นมาทวงศักดิ์ศรีลูกผู้ชายให้กับตัวเอง คือทรัพย์สินทั้งหมดที่เคยร่วมหามาจากน้ำพักน้ำแรงของตน ถูกฝ่ายหญิงยึดไปครองทั้งหมด เพื่อเอาไปประเคนให้กับนักร้องดัง ไม่ว่าจะเป็นรถหรูบ้าน เท่านั้นไม่พอยังถูกนักร้องตามข่มขู่ต่างๆนานา และสั่งห้ามเหยียบเข้าในบ้านทั้งๆที่เป็นบ้านของตัวเองแท้ๆต่อมาอีซ้อยังโพสต์อีกนะครับว่าทางอดีตสามีของอินฟูสาว อ้างว่าที่เขาต้องออกมาเล่าเรื่องนี้เพราะคับแค้นใจหลังฝ่ายหญิงอ้างว่าเลิกยุ่งกับนักร้องดังไปแล้ว ซึ่งหลังเกิดเรื่องทางภรรยาอ้างว่าธุรกิจประสบปัญหา จึงจำเป็นต้องพาสามีไปหย่าแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันแบบปกติ จนมาจับได้ทีหลังว่าทั้งคู่ยังแอบคบกันอยู่ ทางฝ่ายหญิงแอบพานักร้องดังมาที่บ้าน ตอนที่เขาไม่อยู่ที่บ้าน มีคนบอกว่าอดีตผัวเพิ่งรู้ตัว ใช่ ความรักความเชื่อใจความไว้ใจ และคำว่าลูกสามารถทำให้บางคนลืมเรื่องแย่ๆของคนที่รักได้คำว่าทนของคนไม่เท่ากัน ล่าสุดครับอีซ้อแรงมากครับ ถึงขั้นเปิดคลิปกันเลยทีเดียว พร้อมเขียนแคปชั่นสุดเด็ดเอาไว้ด้วยว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องได้ด้วยมนต์รักกูหลงกูที่อดีตสามีของอินฟูดังแอบไปเจอในห้องพระ นี่แค่ออเดิร์ฟค่ะ มีเด็ดกว่านี้ ทุกการเปิด มนุษย์โลกต้องอดทนขั้นต่ำ 5 วันค่ะ ต้องใส่ใจแบบจริงใจบนข้อมูลจริง อย่างไรก็ตามครับอีซ้อมีการทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับว่าความรักไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่ต้องอยู่ในศีลธรรมแม้ว่าทั้งสองคู่จะหย่าร้างกันแต่ถ้าใครคนใดคนหนึ่งไม่เคลียร์มันก็ผิดอยากให้พี่นักร้องตาสว่างค่ะรอชี้แจงกับทางอดีตสามีและฝั่งนักร้องว่าจะยังไงรอติดตามครับ